<laughs> เอาละครับมาดูนะเบียดเข้าไปเริ่มจะเดินเบียดเดินลุยแล้วนะครับวงในอย่างเดียวครับยูนุส ยูนิตนะครับ ขยับเข้าไป
วงในครับตีขวาไปครับกรรมการจับแยกออกออกมาก่อนครับ
จากชื่อคล้ายๆน้ำผลไม้กลายเป็นยูนุชไปแล้วครับบังลีเอาดูครับยกนี้ครึ่งทางครับ ยูนิตเปิดเกมเดินแล้วครับ ขวางเสียบ เพชรคมศิลป์ยังไงไม่ยอมนะครับล็อกเด้งไหมเด้งไม่ได้ครับแม่โดนรัดล่างแล้วเด้งไม่ได้ครับกรรมการรับพินแยกอีก
เรียกว่ายูนิตนี่ก็น่าจะมาจากยูนุสนะครับเพราะว่าเขาก็ นับถือศาสนาอิสลามเหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าเพราะชื่ออิสลามก็ต้องเป็นยูนุสแหละครับแต่ว่าวันนี้มาชกมวยนี่เป็นยูนิตครับ
อาศัยเหลี่ยมครับเททิ้งไปเลยเพชรคมศิลป์ยูนิสเดินเข้าหาครับหมัดขวาตรงๆไปก่อนครับเพชรคมศิลป์โยกแต่ยังไม่เตะแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายทันทีครับ เข้าไปเสียบเข่าซ้ายครับแหมเสียบแบบไม่ต้องแต่งครับแล้วก็ตีขวาตั้งกำแพงขาขวางเอาไว้เลยครับยูนิส
แม่ผ่านมาครึ่งทางยกนี้ครับต่างคนต่างทำได้ดีอยู่ในแผนของตัวเองครับยูนิตเดินไปคมศิลป์รับเอาดูครับเกี่ยวขาแล้วตามซ้ายมีศอกมาครับยูนิตขวางเสียบซ้ายเพชรคมศิลป์ตั้งไว้ครับซ้ายคาแต่ว่าขาอยู่ไหมไม่อยู่ครับเอาต้องแลกเข่าแลกก็ไม่ได้ต่อเนื่องครับมึงลีต้องแยกแล้วครับ
โอ้โหเรียกว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับสายเลือดเพชรยินดีนะครับเบียดเข้าไปเอา
ขวางโอ้โหเสียบ
ดูลูกขวางขยับตีตีเสียบนี่เสียบแหลมๆนะครับโอ้โห
เอามัดมาเอา โอ้โห
ไม่ไม่รู้ว่าใครจะหล่นก่อนกันแล้วครับตอนแรกกันแบบนี้นะครับ
โอ้โหมันมากครับมันจนคุณเอกออกอาการเลยครับบังลี
ย้วยย้วย เพราะว่าเพชรคมศิลป์เองนี่ก็ความเป็นมวยนั้นเหนือกว่านะครับจะมาโดนลูกหนักลูก แทงแหลมๆนะครับของยูนิดนะครับเอา
โอ้โห
จับเข้าหามีแข้งขวานำไปก่อนเกี่ยวแล้วก็โต้ด้วยซ้าย
อื ม อื
ไฟที่แล้วนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ถือว่าเนียนตานะครับแต่วันนี้มาเจอกับยูนิตนี่ไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันครับ
ม แต่ดูคู่นี้ครับการออกอาวุธนี่ค่อนข้างเร็วเลยครับ พอออกอาวุธเร็วแบบนี้นี่มองถึงมวยยุคใหม่เวลาต่อยกับนักชกต่างชาติต้องมีความเร็วแบบนี้แหละครับบางทีนี่คืออนาคตของมวยไทยเลยครับดูครับโอ้โหศอกขวายูนิตเอ้าแข้งซ้ายไปคมศิลป์ไม่ยอมแล้วครับดูครับต่างคนต่างดื้อ
นี่ ดูว่าทั้งศอกทั้งหมัดนะครับงัดออกมานะครับยูนิตแล้วก็ขยับตลอดเพชรคมศิลป์นี่อาศัยลูกเก่าแล้วครับความเป็นมวยหลักเหลี่ยมซ้ายสายเน้นๆแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับยูนิตนี่เบียดเบียดเข้ามามาเป็นชุดนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งโอ้โหออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวากันเอาเสียงเชียร์เริ่มมานะครับเฮกันสนั่นเวทีไปแล้วครับตอนนี้ ยังไม่รู้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นเลยครับมวยคู่นี้
น้องนาพิงก่อนดีกว่าครับยกสี่บางทีว่ากันต่อ
ออกมาเร่งตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับยูนิตขยับเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็แข้งขวาเพชรคมศิลป์นี่มีซ้ายนะครับโอ้โหดูครับทั้งแข้งทั้งเข่ามานี่มาเป็นชุดนะครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรคมศิลป์เพราะว่ายูนิตนี่ดูนะครับดูจังหวะฉายโอ้ยเรียกว่าได้ลูกขยันด้วยลูกสวยงามลูกจากนั้นอยู่ที่เพชรคมศิลป์ครับ
พยายามเดินต่อทำต่อแล้วครับ ไล่เข้าไปครับหมัดซ้ายหมัดขวาเตะขวาครับยูนิส ต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพชรคมศิลป์ครับพยายามออกแข้งซ้ายดักติดเบรกไว้ก่อนครับ
ยูนิตลุยต่อครับยังไม่หยุดครับใช้ความขยันใช้ความต่อเนื่องครับเปิดเกมชนลุยแหลกเข้าไปครับ แม่แต่ว่ากว่าจะถึงตัวกว่าจะถึงวงในครับอ้าวแล้วครับแบบนี้ครับอ้าวกว่าจะถึงไม่เป็นไรครับแต่ถ้าถึงแล้วหักล้มแบบนี้ได้ก็ได้ลุ้นได้เฮครับ
เอาละครับดูจังหวะเร่งเกมนะครับของยูนิตนี่นะครับเบียดเข้าไป โอ้โหดูว่าเพชรคมศิลป์นี่โดนเข้าไปทำท่าจะหยุดจะช็อตเหมือนกันแล้วครับดูครับเอาละครับสถานการณ์วุ่นวายจริงๆนะครับบนล็อกนะครับถึงตอนนี้แล้วก็เดินต่อเนื่องด้วย
โอ้โหหมัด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  โอ้โห โอ้โห อืมเอา
อาวุธนั้นแรงทุกลูกเบียดเข้าไป
ไป
ดูจังหวะการจับที่เพชรคมศิลป์ได้เปรียบแต่ยูนิตนี่ก็ไม่ยอมนะครับเอาเบียดเข้าไปตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ไอ
พยายามเดินออกเดินทำไปเรื่อยแหละครับยูนิสครับส่วนเพชรคมศิลป์พยายามมีโต้มีเถียงตลอดนะครับแข้งซ้ายก็คอยติดเบรกเอาไว้ เดินเข้าไปครับยูนิสครับหมัดขวา เดินไปปลายนะครับแข้งซ้ายครับอ้าวถึงตัวแล้วครับถึงตัวแล้วครับพยายามจะแทงครับ
อืมอืม จังหวะนี้พยายามซอยเข่าและดันเข้าเชือกเอาทรงไว้ก่อนครับทางด้านของเพชรคมศิลป์แม่ยกนี้นี่เป็นยกที่ยูนิตทำได้ดีครับออกอาวุธได้ต่อเนื่องครับขณะที่เพชรคมศิลป์เองก็ยังอยู่ในมาตรฐานของเขานะครับดักจังหวะสองวางซ้ายแน่นๆครับ แต่ทำดีๆครับแม่ถ้าถอยแบบนี้นี่มันจะดูไม่ดีแล้วบางทีเพราะว่ายูนิตเองเนี่ยเขาเดินแล้วเขาทำได้ครับ
เอาเดินตลอดเบียดตลอดนะครับยุบย่นไม่ได้นะครับสายต้องขยันโต้ครับเพชรคมศิลป์เบียดเข้าไปนี่นะครับโอ้โห นี่นะครับเด้งเข้าไปเอาโอ้ยเกมการชกนี้ถือว่ายังเบียดอยู่สถานการณ์ถือว่าชิงดำแน่ๆครับมวยคู่นี้มาถึงตอนนี้สายสายเริ่มทำงานได้ดีอีกแล้วนะครับเพชรคมศิลป์
อืมอืม
ยูนิตขยับเข้าไปเบียดเข้าไปตีตีเดี๋ยวว่ามีแข้งแล้วก็วงในนี่จะแทงนะครับเกาะได้ตี
โอ้โห
โอ้โห ลูกสวยงามลูกจากอยู่กับเพชรคมศิลป์ครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าดูดีกันคนละอย่างดูดีกันคนละแบบแล้วครับแม่ถ้าเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกหนังคนละเรื่องครับทำได้ดีทั้งคู่แล้วครับอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนครับแบบนี้ครับคุณเอก
จังหวะนี้ครับตั้งกำแพงขวางไม่สนใจครับตีขวาเข้าไป อ่าแล้วก็หมดยกครับหมดยกที่สี่นะครับพักแป๊บเดียวครับ
ฟอร์มหล่อทั้งคู่เลยครับยกนี้
อีกแล้วนะครับเดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าสายต้นยกนี่สายนี่มาเป็นชุดเลยครับเพชรคมศิลป์
อ่า
โอ้ยมาแล้วครับเบียดเข้าไปยูนิตก็ไม่สนนะครับลุยตลอดเบียดตลอดตีนะครับหมัดขวาเข้าไปก่อนแล้วก็แทงซ้ายดูลูกขวางตี ตี โอ้โห เอาแล้วครับยังบีบหัวใจจริงๆครับ
แม่ยกที่แล้วเพชรคมศิลป์ครับตั้งรับมากเกินไปแล้วก็รู้ตัวครับทำให้เกมมันบีบออกมายกนี้ต้นยกนี่โอ้โหเตะซ้ายแบบอร่อยแข้งเลยครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่มันได้เฮครับเพราะว่าอาศัยความต่อเนื่องครับดูครับซ้ายยังไม่หยุดครับขณะที่ดูครับฝ่ายแดงครับก็เดินเปิดเกมลุยเข้าไปครับทางด้านของยูนิสโอ้โหทำได้ดีทั้งคู่ ยังไงดีล่ะคุณเอกแบบนี้
โอ้ เตะได้เตะไปครับ ยูนิสบอกเตะได้เตะไป ขอเร็วๆถึงตัวครับหมัดขวานำไปก่อนกระแทกไปก่อนครับวงในตีเข่าขวาเพชรคมศิลป์ตีซ้ายคืนพยายามบิดมาแล้วยังไม่ได้ตีครับกรรมการจับแยกมาก่อน
โอ้โหถือว่าเกมนี้เร้าใจจริงๆแล้วครับคู่นี้เดินชนตลอดเอาเพชรคมศิลป์ก็มีแข้งซ้ายที่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดสาดเข้าไปอยู่นี่ก็โต้ทันควันเหมือนกันวงไหนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับเวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีกว่าใครหลุดใครหลวมช่วงนี้นี่น่าคิดเลยครับ
เอาละครับขวากับซ้ายอยู่นี่ที่ขวาเดินเปิดเกมซ้ายของเพชรคมศิลป์ตั้งรับโอ้โห ทำได้ทั้งคู่แล้วก็โดนทั้งคู่เหมือนกันน่ะโอ้ต้องบอกว่าเบียดจริงๆครับคู่นี้ครับผ่านมาถึงตรงนี้กำลังจะเข้าสู่นาทีสุดท้ายครับยังไม่หยุดยังไม่เต้นเกมเบียดแบบนี้ยังดูครับยังใส่กันแบบโอ้โหสุดๆครับ
โอ้โห เร้าใจจริงๆนะครับคู่นี้ ดูนะครับตอนมาถึงตอนนี้นี่ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับ เอาละครับเวลายังเหลืออีกเกือบหนึ่งนาที กรรมการนะครับ สับมือให้ทั้งคู่นั้นเอากันอีกหน่อยนะครับ เพชรคมศิลป์พยายามจะแตะนวม ยูนิตนี่ไม่สนนะครับออกมาชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับเอา
โอ้โห
ไม่ออกนะครับขยับหลอกขยับโยกเข้ากัน
ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat มวยเด็กเจ็ดแปดเก้าครับเสียงแตกครับตอนนี้โอ้โหคอมเมนต์ถล่มกันยับยับเลยครับแอดมินไก่นี่แม่ สับสนเหมือนกันว่าจะชี้ไปฝั่งไหนแหละครับแบบนี้เอา ดูบนเวทีครับยี่สิบวินาทีตรงนี้ครับ แฟนมวยชาวต่างชาติก็ปรบไม้ปรบมือแล้วครับใส่กันแบบสุดๆจริงๆครับสี่ยกกว่าๆเกือบห้ายกแล้วครับบังลี
โอ้โหเอาละครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายนี่แหละครับอีกสิบกว่าวินาทีนับถอยหลังกันแล้วนะครับ ก็ไปอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้งสามท่านแล้วครับจะไปทางไหนนะครับครบห้ายกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
โอ้ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นกันอีกแล้วบังลี ลุ้นกันตั้งแต่คู่แรกเลยคู่นี้กรรมการชัยวัฒน์ศรีวัฒนากรรมการไพฑูรย์กบกลางและกรรมการชัยยุทธขำนเรศครับคนรวบรวมเป็นคะแนนก็คือกรรมการรับพินสอบเหล็กที่เวทีราชดำเนินพี่พี่เซียนมวยดีเสียงดังปั่นป่วนแล้วก็กรรมการชี้ไปไหนชี้ไปน้ำเงินครับโอ้บังลีบังลียังไงทำหน้าแบบนี้เห็นด้วยไหม
ก็เรียกว่าเบียดกันเลยครับมวยคู่นี้นี่คู่ขี้สูสีจริงๆอ่ะก็เป็น ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรคมศิลป์ลูกเจ้าแม่